ครับผม เรามาดูหมายนี้กันนะครับ หมายเด็ดเลยหมายเนี้ย เผื่อจะโดนนะครับผมทำเหยื่อตัวนี้มานะครับ ก็คือ ความคิดเนาะแบบว่า เราไปตกปลาเนี่ยบางครั้งเราต้องเจอ เจอหมายที่มันรกๆนะครับ เนี่ยผมก็เลยทำเหยื่อตัวนี้ขึ้นมา เป็นสาย Next Gen นะครับความยาวหกเซน เบ็ดหนึ่งโอนะครับ ตัวนี้เป็นตัวต้นแบบลองจุ่มน้ำยางให้ให้ อ่าให้แข็งพอดีแล้วก็มาตีนะครับว่าจะเลื้อยแค่ไหน แบบเหยื่อที่ อ่ามีลักษณะแบบนี้นะครับ ข้อดีก็คือเวลาเราตีมันไม่ค่อยเกาะสวะนะครับที่ตูดมันถ้าไม่ใบหลิวมันจะเกาะสวะง่าย หมายโลกๆเงี้ยผมก็เลย ตัดสินใจทำนะครับ เผื่อพี่น้องเอาไปตกหมายโลกๆครับจะได้ มีเหยื่อที่ตอบโจทย์นะ แบบเนี้ยในคลองในป่า ในเขื่อนสบายครับ กินแน่นอน เนี่ยมันลูดมาเลยนะครับมันลูดบนแหน่เลยอะนะครับผมชอบมากเลย เจอกันเร็วๆนี้แน่นอนครับ ผมตอนนี้กำลัง อยู่ในการ test นะครับ test ว่า action ดีไหมน้ำหนักพอไหมนะ ตัวเบ็ดกันสวะดีไหมนะครับ ใช้ได้เลยเราสามารถหยกก็ได้นะ เขย่าปลายคันบน กออ่าสมมุติมันมี สลายหางกระรอกหรือว่ากอผักตบผักอะไรเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยผมตีเข้าไปในป่าเงี้ย เราค่อยๆเขย่าเขย่าเงี้ยครับ สร้าง action ให้มันนิดนึงนะครับ ในป่าเงี้ย แล้วมันก็ออกมานะครับ มีตัวอาจโดนเลยนะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องนะ คลิปนี้ออกมา test เหยื่อนะครับว่ามีอาการเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าได้ตัวก็ถือว่าฟุกไป รอดูไปเรื่อยๆครับ อาจจะมีตัวก็ได้นะ ได้นะครับ ระยะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรนี่ได้แน่นอน ตีไกล ทำระยะได้ครับ ปลาไปไหนหมดนะ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพื่อ อ่า ไม่ให้เป็นการแบบเสียเวลาเนาะ ก็ให้พี่น้องดูกันแค่นี้แหละครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้ ยังไม่ได้พร้อมอะไรสักอย่างเลยนะครับ แค่เอามาเทสเฉยๆ เดี๋ยวเรื่องสีเรื่องสันยังไงคุยกันอีกทีนะครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ